สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมมารีวิวตู้ BV18 ครับ BV18 ตัวนี้เป็นรุ่นตะแกรงปั๊มครับ ตะแกรงปั๊มตอนนี้อยู่ที่ราคาใบละ 3,100 บาทนะครับ อันนี้ราคาของตะแกรงปั๊มครับ แต่ว่าถ้าเป็นตะแกรงฉีกอะ 2,700 คือเก่าอยู่ครับผม ตัวนี้ทำจากไม้อัด 20 มิลแท้ตาภูเขาเกรด A เลยนะครับผม ขอบเหล็ก ทั้งใบครับ สีระเบิดครับ เจาะมือจับเป็นมือจับไม้นะครับ ด้านไส้ดอกด้านหลังครับผม ทั้งหมดก็มีอยู่ 32 ใบครับรถนี้ครับ ส่งลูกค้าที่จังหวัดพิจิตรครับผม เดี๋ยวช่วงจักหน่อยรถก็สิเข้ามารับแล้วครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมตามเบอร์โทรข้างล่างคลิปครับ หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์ตามเบอร์โทรนั่นแหละครับผม ID ไลน์กับเบอร์โทรนี้เลยครับผม อันนี้ครับนี่คือตู้ครับด้านหลังครับด้านหลังของตู้ครับนี่ครับจะมีฝาครับสำหรับใส่ดอกด้านหลังแล้วก็ มีโลโก้น็อตซาวครับผมแล้วก็เจาะสเปคคอนไว้2รูครับแบบกลมครับผมลูกค้าต้องซื้อใส่เองนะครับสำหรับสเปคคอนครับ ทางโรงงานเขาบ่ได้แถมให้ครับผม ราคาใบละ 3,100 บาทนี่ยังบ่ได้ทันได้รวมส่งนะครับเด้อพี่น้อง ถ้าส่งก็คือค่าส่งในภาคอีสานนี่ก็ใบละ300ครับแต่ว่าถ้าต่างภาคก็ใบละ500ครับ ราคานี้ก็เป็นราคาตะแกรงปั๊มนะครับ 3,100 ราคาตะแกรงปั๊ม รุ่นตะแกรงปั๊มครับยังไม่รวมส่งครับ สำหรับพี่น้องสนใจก็สอบถามกันต่อมาได้ครับอยู่จังหวัดใดในประเทศไทยนี่ส่งให้ได้หมดพี่น้อง ถ้าสั่งครับ <laughs> ทางนี้ก็เป็นเทอร์โบครับเขากำลังเขียนงานใหม่อยู่ก็ดีเป็นเทอร์โบ18นิ้วครับราคาเดียวกันครับผมถ้าเป็นรุ่นตะแกรงปั๊มก็ราคาส่ำกัน ถ้าเป็นตะแกรงฉีกก็ 2,700 ครับ แท้คือกันครับผมขอบเหล็ก ช่างเขากำลังเร่งให้ครับผมทีมงานช่าง ตรวจจัดฟาดบึ้มครับ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ เรียบร้อยแล้วครับขึ้นรถแล้ว แพ็คเรียบร้อยครับกำลัง แต่งองค์ทรงเครื่องครับ จะออกเดินทางครับไปจังหวัดพิจิตรนะครับ32ใบครับอยู่ทั้งรถคันนี้ครับ BV18 32ใบ ลูกค้ารอรับที่บ้านได้เลยครับบ่มีปัญหาครับผม จัดส่งแน่นอนครับ รถปิกอัพครับใส่ <laughs> ใส่ได้จังไดรถปิกอัพ32ใบครับเต็มบักกักเลยครับ หยัดเป็นหยัดครับพี่น้อง วัดแล้ววัดอีกเลี้ยงแล้วเลี้ยงอีกก็ย่านบ่หมดอยู่ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบครับเทอร์โบที่เราเห็นเมื่อเช้านี่แหละลงสีพื้นไว้แล้วครับเหลือแต่ลงสีระเบิดครับอันนี้ครับตุ้มๆเลยครับสีระเบิด <laughs> 20 ใบครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ